สวัสดีจ้า วันนี้เจ๊พรมีออเดอร์ดอกจอกนะคะ จะมาตักดอกจอกเบยไว้ตรงคันบ่อก่อนค่ะ พอรากเขาสะเด็ดน้ำแล้ว เจ๊พรถึงจะมาทำการเก็บไปแพ็คใส่กล่องนะคะ แล้วก็จะมาจับหอยรุ่นไซส์เหรียญบาทให้ลูกค้านะจ๊ะ วันนี้ก็จะมาทำนี่แหละทำการตักจอกก่อนนะคะ แล้วก็ได้ครบแล้ว เบยไว้คันบ่อจ้ะเขาเรียกเบยก็คือผึ่งให้สะเด็ดน้ำอะจ้ะเดี๋ยวเจ๊พรจะทำการตักเวลาจะส่งดอกจอกเราขั้นตอนการทำยังไงจ้ะถ้าเอาอยู่ในบ่อในฟาร์มเรานะคะปะค่ะ จะพาไปทำ พาไปดูว่าทำยังไงค่ะ แล้วก็ค่อยมาจับหอยเชอรี่สีทองค่ะ เพราะว่าวันนี้มีออเดอร์ไข่หอย แล้วก็มีออเดอร์ดอกจอกออเดอร์หอยพ่อแม่พันธุ์แล้วก็ไซส์เหรียญบาทจ้ะวันนี้ขอตักดอกจอกเบยไว้ก่อนค่ะ เบยไว้ค่ะ มีเด็กๆมาจากโรงเรียนนะคะ มาเอามูลวัวจ้ะเจ๊พรเลี้ยงวัวไว้ แล้วเด็กๆเขาจะเรียนวิชาอะไรพืชเกษตรอ่ะพืชสวนเกษตรวิชาเกษตรเหรอจ้ะนี่ค่ะ ตักขึ้นมาเบยไว้อย่างนี้เลยจ้ะดูรากเขาสวยๆจ้ะเบยให้เขาสะเด็ดน้ำจ้ะนี่ค่ะรากเขาจะสวยมากเลยนะคะจ้ะนี่คืออาหารหอยอย่างดีเลยนะคะนี่เขาจะกินรากเนี่ยจะอร่อยมากแล้วก็กินใบ แล้วก็ทิ้งโคนไว้จ้ะแล้วก็แตกออกมาใหม่อีกประมาณนี้นะคะจอกดอกกุหลาบเจ๊พรจ้ะนี่จ้ะแล้วก็ตักขึ้นเบยไว้จ้ะวันนี้ส่งบุรีรัมย์นะคะส่งทั่วประเทศนะคะ ไปได้ทั่วประเทศแล้วจ้ะจอกเจ๊พรแล้วก็หอยเจ๊พรนะจ้ะหอยเชอรี่สีทองจ้ะ เราไปเอาดอกจอกมาจากนอกสถานที่ใช่ไหมคะเราก็มาเอามาผึ่งไว้อย่างนี้จ้ะ เอาลงน้ำไว้อย่างนี้แล้วเวลามีออเดอร์เราก็มาตักจุดตรงนี้แหละค่ะให้ลูกค้าจ้ะ ดูค่ะ หอยเชอรี่สีทอง จะมีทุกจุดเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเปลือกหนาๆจ้ะ เนื้อ อ้วนๆจ้ะ เอาไว้ในนี้จ้ะ ตรงนอกกระชังก็มีหอยจูบพันธุ์เกษตรนะคะเยอะเลยจ้ะ เจ๊พรเอามาปล่อย เจ๊พรชอบกินออมหอยจ้ะ ออมหอยเชอรี่สีทองก็อร่อยนะคะ หอยขมพันธุ์เกษตรก็อร่อยจ้ะ นี่คงได้2กล่องใหญ่จ้ะ โอเคค่ะ ตักจอกได้แค่นี้แล้วจ้ะ คงได้2กล่องอะจ้ะ อันนี้คือจะจับหอยตัวละบาท ไซส์เหรียญบาทจ้ะ ก็ตักง่ายๆเหมือนกันจ้ะ ดอกอันนี้เดี๋ยวจะโคนแล้วก็เอาปล่อยออกข้างนอกแล้วเขาก็แตกยอดออกมาใหม่นะคะ นี่ค่ะ สวยๆจ้ะ เชอรี่สีทอง จ้ะ นี่ค่ะ มีไซส์ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็ประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวเราก็ไปขัดนิดนึงก็จะสีเหลือง เพราะว่าตะไคร่น้ำจับนิดนึงจ้ะ แต่ไม่ต้องขัดอะค่ะ ถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์คือไปอย่างนี้เลยค่ะ จะได้ง่ายๆจ้ะ เดี๋ยวพาไปเอาไปรวมกับเพื่อนๆจ้ะ ไซส์เหรียญบาท ไปเถียงนาจ้ะ ไปดูออเดอร์ที่เราจะจัดวันนี้นะคะ ค่ะ ดอกจอก ออเดอร์ที่จะจัดวันนี้ก็มี นี่ค่ะ มีไข่หอย จ้ะ ไข่หอยจ้ะ ประมาณนี้แหละจ้ะ จ้ะ ไข่หอยแล้วก็หอยที่จำศีลไว้จ้ะ ชุดนี้คือพ่อแม่พันธุ์นะคะ จ้ะ ตัวใหญ่ๆ จ้ะ เจ๊พรจะไม่ขัดนะคะ กลัวเขาช้ำ คือไปยัง เอาขึ้นจากบ่อยังไงก็ประมาณนั้นนะจ๊ะ เราไปเก็บเน้นเก็บไข่จ้ะ นี่จ้ะ อันนี้คือชุดหนึ่งแล้วจ้ะ อันนี้ไข่ทำจ้ะ ประมาณนี้อะจ้ะ อันนี้คือ จัดออเดอร์หมดนะคะนี่ ดอกจอกจ้ะ ดอกจอกนี้จะรอส่ง จอกกับหอยรอส่งไปเพชรบูรณ์อีกชุดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เจ๊พร บ่อพ่อแม่พันธุ์นะจ๊ะ บ่อนี้จะ ไม่เน้นสวยงามจ้ะ เน้นเก็บไข่จ้ะ ลูกออกมาจะเหลืองสีสวยเลยจ้ะจ้ะ จ้ะ บรรยากาศดีดีจ้ะ <laughs> นั่งจัดของไป <laughs> วันนี้ก็ เจ๊พรก็จะทำการจัดออเดอร์จ้ะ เดี๋ยวจะ ไป เอาเข่งไปใส่จอกแล้วก็มาจัดออเดอร์ แล้วก็เตรียมจัดออเดอร์แล้วก็ไปส่งนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปเจ๊พรจนจบอะจ้ะขอบคุณนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจ๊พรด้วยค่ะ ขอบคุณจ้า